ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาสอนการขึ้นพรมยืนครับทีนี้การขึ้นพรมยืนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่แตกต่างจากการขึ้นพรมนั่งอยู่2ท่าทางด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือการหันกระบี่เข้าหาลำตัวเฉียง 15 องศาครับนักเรียนสังเกตมือคุณครูครับคุณครูจะจับกระบี่หันเข้าหาลำตัวลักษณะนี้ครับนี่คือที่หนึ่งอันที่สองคือการหันกระบี่ทัดหูคือเราหมุนข้อมือครับหมุนโดยใช้ส่วนด้านหลังเนี่ยเอามาทัดศีรษะลักษณะนี้ครับนี่คือสองท่าที่แตกต่างจากการขึ้นพรมนั่งนะครับ แล้วก็ทิศของการขึ้นพรมยืนครับเราจะเริ่มจากตรงหน้าตรงนี้ครับคือเราจะต้องนั่งหันหน้าเข้าหาคนที่ขึ้นพรมนั่งโดยที่คนที่ขึ้นพรมนั่งจะนั่งอยู่ทางด้านขวามือครับทิศที่หนึ่งเราจะเริ่มจากการจ้วงกระบี่ครับและหมุนตัวไปทางขวาหนึ่งทางครับหลังจากนั้นสิ่งที่แตกต่างจากการขึ้นพรมนั่งคือครับพรมนั่งมันจะหมุนไปทางขวาตลอดแต่ว่าพรมยืนเนี่ยมันจะหมุนไปทางซ้ายนะครับแล้วก็เราขึ้นทิศไหนครับเช่นเราขึ้นทิศตรงนี้ตรงหน้านักเรียนเราต้องจบทิศตรงหน้านักเรียนครับอันนี้คือคลิปของการขึ้นพรมยืนนะครับครับ
这一次我真的睡着了。
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนในคลิปที่2ในเรื่องของการขึ้นพรมยืนนะครับซึ่งขั้นตอนในการขึ้นพรมยืนนั้นมันจะมีอยู่4ทิศด้วยกันนะครับคล้ายๆกับพรมนั่งนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเอาเลยนะครับก็ขั้นที่1นะครับเราต้องนั่งครับโดยใช้กระบี่นะครับวางไว้ข้างหน้าครับอย่างนี้นะครับ ต่างการขึ้นพรมนั่งครับเริ่มจากการพนมมือ ถวายบังคม3ครั้ง ครับ 1ไปอย่างเร็วนะครับ2แล้วก็3เริ่มจากไหว้กระบี่ซ้ายจีบนะครับขวาจับกระบี่ยกกระบี่ทัดหูตั้งเข่าซ้าย โล้ตัวไปข้างหน้าจ้วงกระบี่หมุนตัวไปทางขวาหนึ่งฉากลำข้าง ซ้ายจีบวางเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายกระบี่ทัดหู ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้ายยกเท้าซ้าย วางเท้าซ้ายจ้วงกระบี่เท้าซ้ายลากก้าวเท้าขวา ชิดยกขวา ลำข้าง ซ้ายจีบวางเท้าขวาลงหมุนตัวไปทางซ้ายสองฉากกระบี่ทัดหู ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้าย ยกเท้าซ้ายจ้วงกระบี่ลากเท้าขวา ลากซ้ายชิดขวายกขวา ลำข้าง ซ้ายจีบวางเท้าขวาไปข้างหลังหมุนตัวไปทางซ้ายหนึ่งฉากกระบี่ทัดหู ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้ายยกเท้าซ้าย วางซ้ายจ้วงกระบี่ก้าวเท้าขวา ลากเท้าซ้ายชิดเท้าขวา ลำข้างซ้ายจีบวางเท้าขวาตัวไปข้างหลังสองฉากกร อยู่ที่เดิมกระบี่ทัดหู ซ้ายชิด วางจ้วงก้าวเท้าขวา
เป็นแบบสื่อสาร
ชิด ยก ลำข้างควงกระบี่3รอบกลับสู่ท่า คุมรำครับ สังเกตนะครับการขึ้นพรมยืนนะครับมันจะ ขึ้นทั้ง4ทิศนะครับโดยที่ทิศที่1เราจะหมุนตัวไปทางขวามือนะครับแล้วเราก็จะหมุนไปทางซ้ายมือ2มุมฉากนี่คือทิศที่2นะครับแล้วเราก็จะหมุนตัวไปทางซ้ายมืออีก1มุมฉากคือทิศที่3และที่สุดท้ายหมุนตัวไปทางซ้ายมือ2มุมฉากกลับมาอยู่ทิศเดิมนะครับ อันนี้คือการจบการขึ้นพรมยืนนะครับ ครับ